สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทีมงานของภาคธัญดานะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับแบบประกันแบบใหม่ที่จะมาแนะนำกันนะคะสำหรับตัวแทนใหม่หรือว่าตัวแทนเก่าคนเก่าก็เป็นในเรื่องของการทบทวนแล้วกันว่า เราลืมไปหรือยังนะคะ ลืม หัวใจของการทำประกันชีวิตไปหรือยังนะคะ แบบประกันที่จะสอนที่จะแนะนำนะคะ มีทั้งหมดสามแบบประกัน ซึ่งสามแบบนี้เน้นความคุ้มครองนะคะ เน้นความคุ้มครอง เน้นในเรื่องของการถอดค่าตัว ถ้าคุณลูกค้าไม่อยู่แล้ว ลูกค้าถอดค่าตัวเอาไว้ให้กับลูกหลานนะคะ สักล้านหนึ่ง สองล้าน สามล้านนะคะ และแบบประกันแบบนี้ก็เหมาะกับเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ได้ทำธุรกิจด้วยเงินสด จะเป็นเงินกู้จากแบงค์นะคะ บางคนกู้มาสิบล้าน ยี่สิบล้านนะคะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย คีย์ของบริษัทนั้นนะนะ คีย์หมายถึงเจ้าของบริษัทนั้นอะเกิด เสียชีวิตไปก่อน ลูกภรรยาของเขาจะทำยังไงกับเงินที่กู้กับแบงค์มาลงทุน นะคะ หลายคนลูกค้าอาจจะบอกว่า เขาไปขอ โอ ดี ที่ธนาคารน่ะ มันก็คุ้มครองเงินกู้ของเขาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำประกันชีวิต ใช่ค่ะนะคะ ขอ โอ ดี อ่ะเขาคุ้มครอง แบงค์คุ้มครองนะคะ ก็คุ้มครอง โปรเทค เงินที่ลูกค้าน่ะกู้ แต่เงินที่จะเดินต่อกับบริษัทน่ะ มันต้องใช้เงิน ถูกไหมคะ ในวันที่คุณลูกค้าไม่อยู่เนี่ย ภรรยาและลูกเขาน่ะ จะมี ความสามารถหรือว่ามีศักยภาพพอที่แบงก์จะเชื่อถือได้ไหม ที่จะปล่อยเงินกู้ต่อให้กับภรรยากับลูก นะคะ เพราะฉะนั้น แคช มันต้องมีถูกไหมคะ เงินหมุนเวียนของบริษัทก็ต้องมีด้วยนะคะ กู้มาสิบล้าน ยี่สิบล้าน แบงก์ก็ให้ทำประกันเพื่อจะโปรเทคดอก เงินกู้ของเขา ถ้าเสียชีวิต คือบางบางแบงก์ก็ไม่ได้โปรเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะคะ บางแบงก์ก็โปรเทค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ที่เหลือภรรยาและลูกก็ต้องเอาหาเงินไป ไปไปส่งต่อ นะคะ ดังนั้นแบบประกันแบบนี้เนี่ย มันก็เลยเหมาะกับคนที่มีภาระเยอะๆนะคะ แล้วต้องการความคุ้มครอง สูง แต่ว่าส่งเบี้ยที่ถูก ซึ่งวันนี้จะแนะนำทั้งหมดสามแบบนะคะ คนที่คนที่เหมาะก็จะเป็นแบบ single mom นะคะ ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว รายได้ทุกอย่างเขาหาคนเดียว ถ้าวันนี้ผู้หญิงคนนี้ ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะ เกิดพลาดพลั้งเสียชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้หายใจนะคะ ลูกของเขาจะอยู่ยังไง แล้วแม่ที่เลี้ยงลูกให้เขาอะจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูก นะคะ สอง ก็ เป็นเจ้าของกิจการนะคะนะคะต้องต้องใช้ โอ ดี ขอ โอ ดี กับแบงก์มีมีเงินหมุนเอ่อมีเงินกู้มีภาระทุกอย่างนะคะสามอาจจะเป็นคนสามีที่ดูแลลูกเต้าดูแลครอบครัวภรรยาไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกอันเนี้ยนะคะก็จะเหมาะแบบประกันกับแบบประกันทั้งทั้งสามแบบนี้ที่ภาคจะบอกนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยเข้าแบบประกันกันเลยแล้วกันเนาะขอมูฟตัวเองนิดนึงนะจะได้เรียนรู้ไปปึ๊บอ่ะมาเข้าแบบประกันกันเลยแบบประกันทั้งสองแบบสามแบบอ่าขอแบบแรกนะคะแบบแรกชื่อแบบคุ้มทวีสิบเท่านะคะคุ้มทวีสิบเท่าเนี่ยชื่อแบบก็บอกอยู่แล้วว่าคุ้มสิบเท่านะคะแปลว่าอะไรแปลว่าทำทุนประกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะคุ้มครองให้สิบเท่าของทุนประกันนะคะอู้ทำไมหน้าจอมืดๆเห็นไหมคะมองเห็นกันไหมอ้าวทำไมดับวะเนี่ยอีการ์ตูนมาจากไหนอ่ะอ่ามาแล้วนะคะแบบแรกนะคะชื่อแบบคุ้มทวีสิบเท่านะคะคุ้มทวีสิบเท่าภาคสมมุติอายุกลางๆแล้วกันเนาะสมมุติผู้หญิงอายุสามสิบแล้วกันที่ขึ้นในหน้าจอสไลด์คุ้มทวีคุ้มทวีสิบเท่าหรือว่าห้าเท่าเนี่ยนะคะรับตั้งแต่คือแบบสามแบบเนี้ยที่แนะนำนะอายุที่รับประกันคือยี่สิบถึงอายุหกสิบปีนะคะเพศหญิงเพศชายได้หมดเลยนะคะอ่ะแบบแรกคุ้มทวีสิบเท่านะคะทุนประกันหนึ่งล้านนะคะรับตั้งแต่ทุนห้าหมื่นคุ้มทวีสิบเท่าเนี่ยรับทุนห้าหมื่นไปจนถึงแล้วแต่ลูกค้าจะทำทุนประกันหนึ่งล้านคุ้มครองสิบล้านทุนประกันห้าหมื่นคุ้มครองห้าแสนทุนประกันหนึ่งแสนคุ้มครองหนึ่งล้านทุนประกันสิบล้านคุ้มครองร้อยล้านโอเคนะคะชื่อแบบคือคุ้มทวีสิบเท่านะนะคะผู้หญิงอายุสามสิบจะส่งเบี้ยอยู่ที่ปีละ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย บาทด้วยทุนประกันหนึ่งล้านคุ้มครองสิบล้านนะคะอันนี้ความคุ้มครองแล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ความคุ้มครองที่เท่าไหร่ทีนี้ภาคลืมภาคลืมถ้าลูกค้าบอกว่าฉันเนี่ยควรความคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะคำถามที่เราจะถามลูกค้านะคะถามลูกค้าเลยว่าโทษนะคะปัจจุบันเนี่ยคุณลูกค้ารายได้ประมาณเท่าไหร่คะตอบได้ตอบนะคะตอบไม่ได้ตอบไม่ถ้าไม่ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าตอบได้นะคะการ check up สุขภาพทางการเงินของลูกค้าเนี่ยจะเป็นการ check up ที่ถูกต้องที่สุดค่ะลูกค้าก็อาจจะไม่ตอบอ่ะพอลูกค้าไม่ตอบเราก็ถามใหม่บ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะทุกวันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ต่อเดือนคุณลูกค้าต้องใช้เงินเท่าไหร่คะในการค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน คือไม่ใช้ไม่ใช้ต้องมีอ่ะต้องมีจ่ายอ่ะรายจ่ายต่อเดือนอ่ะเท่าไหร่คะ ถามรายได้ลูกค้าไม่ตอบเราก็ถามรายจ่ายนะคะสมมติลูกค้าบอกว่าไม่ใช้ไม่ใช้ฉันต้องมีสามหมื่น สามหมื่นก้อนเนี้ย มาจากไหนคะใครเป็นคนหา ลูกค้าบอกฉันคนหาคนเดียว อ่าคนทั้งบ้านคือหาคนเดียวใครคนหาหาด้วยกันหาคนเดียว บางคนบอกว่าหาทั้งสองคนผัวเมียช่วยกันก็มีนะคะ อ่าถ้าเขาบอกว่าหาสองคนผัวเมียช่วยกัน นะคะ อ่าคุณพี่คะถ้าเกิดว่าวันนี้ขาดคนใดคนหนึ่งไปคุณลูกคุณลูกค้าไม่เดือดร้อนถูกไหมคะอยู่ได้สบายใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยู่ได้สบายไม่เดือดร้อนแปลว่าแบบประกันที่เราเสนอไม่เหมาะสมกับเขา เพราะว่า สามีเสียเขาก็อยู่ได้สบายๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขาบอกว่าใช่ค่ะถ้าขาดเข้าไปก็ลำบากเพราะว่าเงินสามหมื่นก้อนเนี้ย หนูหาได้หมื่นหนึ่งสามีหาได้สองหมื่น ถ้าสามีไปทำงานแล้วไม่ได้กลับ แปลว่าเงินหายไปจากครอบครัวสองหมื่นบาท ถูกไหมคะ อ่ะไม่ใช้ไม่ใช้ก็คือต้องใช้เดือนละสามหมื่น สามหมื่นเนี้ย คุณพี่อยากให้อยู่กับครอบครัวกี่ปีคะ ลูกค้าไม่เข้าใจอีกลูกค้าก็ไม่เข้าใจอีกก็บอกอ่ะ หนูหมายความว่า พี่อ่ะอยากมี สมมุติว่าสามีไม่อยู่หรือว่าภรรยาไม่อยู่เนี่ยอยากให้เงินเดือนของเขาเนี่ยอยู่กับครอบครัวพี่ไปอีกกี่ปี ลูกค้าบอกว่าจะอยู่ให้นานๆอ่ะอยู่ให้นานที่สุดอ่ะ อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันลูกคนเล็กอายุเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าบอกลูกคนเล็กอายุห้าขวบนะ คุณพี่คิดว่าเด็กห้าขวบเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองได้นะตอนเขาอายุเท่าไหร่คะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่ายี่สิบห้าเพราะว่าเรียนจบยี่สิบสามกว่าจะหางานทำปรับอะไรทุกอย่างเข้าเนื้อเข้า <laughs> เข้าที่เข้าทางก็ประมาณยี่สิบห้านะคะก็คิดจากอายุลูกคนเล็กก็ได้นะห้าลบด้วยยี่สิบห้าแปลว่าเขาต้องการให้เงินสามหมื่นเนี้ยอยู่กับโปรเทคครอบครัวเขาน่ะอีกยี่สิบปีคูณด้วยสามหมื่นค่ะ อืม สามหมื่น คูณด้วยสิบสองเดือนก่อนเนาะเพราะว่าเดือนละสามหมื่นปีหนึ่งก็มีสิบสองเดือนคูณด้วย สิบสองเดือนก็เป็นสามแสนหกคูณด้วยยี่สิบปี ก็เป็นเงินเจ็ดล้าน ออกมาแล้วค่ะคือทุนประกันลูกค้าควรทำทุนประกันที่เจ็ดล้านสองแสนบาท ทีนี้เจ็ดล้านสองแสนบาทหุยลูกค้ารู้สึกว่าทำไมเยอะเงินเดือนฉันแค่นี้เองฉันจะส่งไหวไหม เพราะว่าทุนประกันมันสูงถูกไหมคะถ้าคุณลูกค้าส่งได้คุณลูกค้าบางคนเขาส่งได้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะเจ็ดล้านสอง ถ้าคุ้มครองเจ็ดล้านสองเนี่ยฉันต้องทำเบี้ยประกันเท่าไหร่ แล้วก็ไปคำนวณเบี้ยประกันให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปคำนวณเลยว่า เอ่อ อันเนี้ยทุนประกันหนึ่งล้านคุ้มครองสิบล้านเบี้ยที่ปีละเจ็ดหมื่นสอง ถ้าคุ้มครองเจ็ดล้านน่ะทุนประกันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดแสนคุ้มครองเจ็ดล้านนะคะ ก็จะได้ทุนประกันอยู่ที่เจ็ดแสนนะคะเจ็ดแสนคุ้มครองลูกค้าไปที่เจ็ดล้านนะคะส่งเบี้ยอยู่ที่ห้าหมื่น แปดร้อยยี่สิบบาทนะคะห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบบาทนั่นเองถ้าลูกค้าส่งไหวก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นะคะเห็นไหมคุ้มครองเจ็ดล้านส่งเบี้ย แบบประกันแบบนี้มาดูแบบก่อนว่า ทุนประกันเจ็ดแสน <laughs> ทุนประกันเจ็ดแสนคุ้มครองนี่คือทุนประกันเจ็ดแสนคุ้มครองเจ็ดล้านนะคะฝากเบี้ยอยู่ที่ห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบบาท ครบยี่สิบปี คืนให้ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของทุน ก็คืนให้เจ็ดแสนสองเอ้ยเจ็ดเอ้ยเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทนั่นเองนะคะ มาดูตัวเลขแล้วคุณลูกค้าเรา กูไม่ไหวแน่ๆตั้งห้าหมื่น <laughs> เราก็มาคำนวณใหม่ค่ะตามหลักที่เราเรียนมาเนาะการทำความคุ้มครองนะคะค่าความสามารถควรทำอย่างน้อย สามถึงห้า ปีของ รายได้นะคะเหตุผลที่ สามถึงห้า ปีเนื่องจากว่าใน สามถึงห้า ปีเนี่ยคนข้างหลังเราต้องปรับตัวปรับค่าใช้จ่ายภายในบ้านหางานทำลูกๆต้องปรับตัว มันมีเวลาที่ให้เขาปรับตัวไงคะแต่ถ้าคุณไม่ทำประกันเลยอะ่ะ สมมติว่า คนหาเงินตายเลย ตกน้ำตายรถชนตายเลย แล้วคนอยู่ข้างหลังน่ะเป็นคนที่อยู่ใช้อ่ะ เป็นคนที่ใช้ตังจากคนคนนั้นคนเดียวอ่ะเหวอเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> เออเลยนะดังนั้นอ่ะสมมุติว่าคนคนนี้สามหมื่น คูณด้วยสิบสองเดือนก็คือสามแสนหกใช่ไหมคะถ้าเขาทำคุ้มครองถอดค่าตัวไว้สามปีแล้วก็คูณสามค่ะ ก็ได้แล้ว ก็คือทุนประกันหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทนั่นเองก็คือสามปีถ้าเขาอยากความคุ้มครองสักหกปีนะคะก็สามแสนหกคูณหก ก็คือคุ้มความคุ้มครองที่สองล้านนะคะ อ่าอันนี้ก็คือในเรื่องของการคำนวณหาความคุ้มครองทุนประกันให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ พอได้ความคุ้มครองอันนี้มาแล้วอ่าเราก็มาดูที่คุ้มทวีสิบเท่าเนาะ อ่าทุนหนึ่งแสนละกันเมื่อกี้คุ้มครองสามปีเนาะค่าความสามารถสามปีนะคะ ผู้หญิงอายุสามสิบ ทุนหนึ่งแสนก็จะคุ้มครองเขาอยู่ที่ ตามทุนสิบเท่าของทุนประกันก็คือหนึ่งล้านบาทนะคะส่งเบี้ยปีละ เจ็ดหมื่นเอ้ยเจ็ดพันสองร้อยหกสิบบาท ครบสัญญาคืนให้อีกแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะสัญญาคือยี่สิบปี ส่ง ยี่สิบ ปีคุ้มครองตั้งแต่วันเริ่มสัญญานะคะแปลว่าลูกค้ารายนี้ส่งมา เจ็ดพันสองร้อย อีกสองเดือนเสียชีวิตบริษัทจ่ายหนึ่งล้านเลยจบสัญญานะคะ ทีนี้ลูกค้าเรามาคำนวณให้คุณลูกค้าว่า อี เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาทเนี่ยลูกค้าเงินหายไปเท่าไหร่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ คูณด้วย ยี่สิบ ปี ส่งไปทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย ครบ ยี่สิบ ปีคืนให้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เงินหายไป สามหมื่นห้าพันสองร้อย นะคะ หารด้วย ยี่สิบ ปีค่ะ ปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ หารด้วย สิบสอง เดือน เดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ หารด้วย สามสิบ วัน หายไปวันละ สี่บาทแปดสตางค์ แต่คุ้มครองหนึ่งล้านทุกกรณีเลย อย่างเงี้ยคิดว่าดีไหมคะ มันเป็นทั้งเงินเก็บของลูกค้าด้วย เป็นทั้งเงินประกันด้วยนะคะ ลูกค้าบอกมันขาดทุนนะนาง แต่มันขาด มันขาดทุนตัวเงินกำไรคือเรามีชีวิตรอดครบ ยี่สิบ ปีนะคะ เงิน สี่ บาทเนี่ยให้มันเป็นเงินสะเดาะเคราะห์ดีไหมคะ คุณลูกค้าแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าคุณลูกค้าอยู่นะคะ ยี่สิบ ปีอ่ะ คุณลูกค้าหาเงินได้เป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน นะคะ แต่ถ้าเสียชีวิตไปก่อนก็ให้ลูกค้าลูกอะล้านหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่เราสามีเรามีความสามารถมากกว่านี้นะคะ อาจจะหาเงินได้เป็นสิบยี่สิบล้านก็ได้ถูกไหมคะ อันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคุ้มทวีสิบเท่านะคะ ต่อไป ชื่อแบบคุ้มทวีห้าเท่านะคะ คุ้มทวีห้าเท่า ภาคจะ ภาคจะแนะนำที่ความคุ้มครองหนึ่งล้านเท่ากัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ความคุ้มครองหนึ่งล้านเท่ากันนะคะ เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ทั้งสองทั้งสามแบบเนี่ยเริ่มต้นที่ทุนประกันห้าหมื่นนะคะเออทั้งสองแบบนะ แบบห้าเท่าก็ได้สิบเท่า เริ่มต้นที่ทุนห้าหมื่นนะคะ สิบเท่าอ่ะ ทุนหนึ่งแสนคุ้มครองหนึ่งล้าน เบี้ยเจ็ดพันสอง ถ้าทุนห้าหมื่นนะคะ คุ้มครองห้าแสนเบี้ยอยู่ที่สามพันสามต่อปี ก็ตกเดือนละสองร้อยกว่าบาท แต่ให้ความคุ้มครองห้าแสนโอเคไหมคะ อันนี้มาตัดมาที่คุ้มทวีห้าเท่า ชื่อแบบก็บอกว่าห้าเท่า ก็คือคุ้มครองห้าเท่าของทุนประกันนั่นเอง ทุนประกันหนึ่งแสนเนี่ย คุ้มครองห้าแสน ทุนประกันสองแสนคุ้มครองหนึ่งล้านนะคะ ทุนประกันหนึ่งแสนเนี่ยเบี้ยอยู่ที่ห้าพันแปดร้อยหกสิบบาท ห้าพันแปดร้อยแปดสิบบาท เห็นไหมคะ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบบาท ทุนประกันหนึ่งแสน นะคะ แต่วันเนี้ยภาคบอกว่าภาคจะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ความคุ้มครองหนึ่งล้านเท่ากัน ก็เลยต้องใส่ทุนประกันสองแสนเพื่อที่จะให้คุ้มทวีห้าเท่าเนี่ย คุ้มครองหนึ่งล้านเท่ากับคุ้มทวีสิบเท่านะคะ รูปแบบของ คุ้มทวีห้าเท่านะคะ คุ้มครองหนึ่งล้านตั้งแต่วันเริ่มสัญญาเหมือนกัน แต่ครบสัญญาก็คืนให้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเหมือนกับคุ้มทวีสิบเท่า แต่บังเอิญว่าคุ้มทวีห้าเท่าเราทำความคุ้มครองทำทุนประกันหนึ่ง สองแสน เมื่อครบสัญญายี่สิบปีเขาก็เลยคืนให้ สองแสนสองหมื่น บาทนะคะ ตัวเลขนี้นะคะ แล้วส่งเงินล่ะส่งเท่าไหร่ส่งเยอะกว่าคุ้มทวีสิบเท่าส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อปีนะคะ แต่ให้ความคุ้มครองก็คือหนึ่งล้านครบน่ะได้เยอะกว่าคุ้มทวีสิบเท่าหนึ่งเท่าเลย คุ้มทวีสิบเท่าตอนครบได้แสนหนึ่งหมื่น คุ้มทวีห้าเท่าตอนครบได้สองแสนสอง เนื่องจากว่าทำทุนไว้สองแสน ทีนี้มาคิดเป็นตัวเลขนะคะว่าเมื่อกี้คุ้มทวีสิบเท่าเงินหายไปวันละสี่บาท วันละสี่บาท สี่จุดแปด บาท คุ้มทวีห้าเท่าเงินลูกค้าจะหายไปเท่าไหร่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ คูณด้วยยี่สิบปี เป็นเงินที่ส่งไป สองแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อย นะคะ ลบด้วย สองแสนสองหมื่น เงินครบสัญญา หายไปเท่าไหร่คะ หายไป หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท หารด้วยยี่สิบปี หายไปปีละ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท หารด้วย สิบสอง เดือน หายไปเดือนละ หกสิบสาม บาทนะคะ หารด้วย สามสิบ วัน วันละ สอง บาทนะคะ คุณลูกค้าคะ ถ้าวันนี้เงิน สอง บาทเก็บไว้คุณลูกค้ารวยขึ้นไหมคะ ถ้าโยนเงิน สอง บาทออกไป ลูกค้าจนลงไหมคะ คุณลูกค้าจนลงไหมคะ ก็ไม่จนลงใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เงิน สอง บาทแล้วมันเกิดให้ค่าตัวคุณลูกค้า หนึ่งล้านบาท คุณลูกค้าสนใจไหมคะ เงินหายแค่ สอง บาทเองอะอีก สองแสนสอง อะวันนี้ผู้หญิงอายุ สามสิบ ทำ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเขาอายุ ห้าสิบ ก็เป็นเงินเกษียณให้กับตัวเขาเอง ณ วันนั้นลูกเขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว แต่คนที่ควรห่วงคืออะไร ห่วงตัวเขาเองว่าแก่มาแก่ชราต้องมีตังค์ใช้ถูกไหมคะ ก็เป็นเงินก้อนให้กับเขาด้วยนั่นเอง อ่า อันนี้จบแล้วนะ สำหรับคุ้มทวีห้าเท่า และแบบที่สาม อันนี้เป็นแบบที่เน้นประกันเลย เป็นเงินทิ้งทั้งหมด เป็นเงินประกันทั้งหมดนะคะ ชื่อแบบคุ้มทรัพย์ สิบเก้าทับสิบเก้า นะคะ แบบนี้เริ่มต้นที่ทุนประกัน ห้าแสน นะคะ ทุนประกัน ห้าแสน นะ ทุกอายุ รับอายุ ยี่สิบ ถึงอายุ หกสิบ เหมือนกัน ผู้หญิงอายุ สามสิบ ทุน ห้าแสน เบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แต่เสียชีวิตทุกกรณี ห้าแสน บาท ตั้งแต่วันเริ่มสัญญา อ่ะ เรามาเปรียบเทียบทุน หนึ่งล้านให้เขา เพราะว่าเมื่อกี้เราให้ความ เราดูที่ทุน หนึ่งล้าน เราก็ใส่ไปตัวเลข หนึ่งล้านเบี้ยเท่าไหร่ อ่าหนึ่งล้านนะคะ เบี้ยเท่าไหร่คะ สามพันสามร้อยเก้าสิบบาทต่อปีนะคะ ต่อปี ปีค่ะ ต่อปี ปีละ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ตกเดือนเท่าไหร่ ไม่ถึงสามร้อยเนาะ เพราะว่า สิบสอง สามเป็น สามสิบหก สองร้อยกว่าบาท ให้ความคุ้มครองหนึ่งล้านบาท แต่เงินก้อนนี้เป็นเงินทิ้งนะ ทิ้งเท่าไหร่มาดูรูปแบบของโครงการค่ะ นี่ คุ้มครองหนึ่งล้านนะคะ ฝากอยู่ที่ไม่ได้ฝาก อันนี้คือเรียกว่าส่งเลยนะ เพราะว่าเป็นเงินทิ้ง ครบสัญญาไม่มีเงินคืนนะคะ แบบนี้เป็นประกันล้วนเลย สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ชำระสิบเก้าปี ถ้าเลยสิบเก้าปีล่ะเกิดอะไรขึ้น ก็หมดสัญญาค่ะ ถ้าตายก็คือตายภายในสิบเก้าปีอะ ถ้าครบสิบเก้าปีก็จบสัญญา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เงินทิ้งไป ก็เป็นเงินสะเดาะเคราะห์ไปนะคะ ก็ส่งทั้งหมดอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ บาท ที่ทิ้งเงินไป นะคะ แต่โชคดีที่ไม่ได้ใช้นะคะ โชคดีไง ไม่ได้ใช้ตังค์ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้หนึ่งล้านไง โชคดีไม่ได้ใช้หนึ่งล้านไง โชคร้ายคืออะไร เสียเงินหก หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบบาท <laughs> แต่ว่ามันเป็นเงินสะเดาะเคราะห์ไงคะ ก็คือไม่เป็นอะไรก็เสียเงินไปถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นอะไรไปขึ้นมาน่ะ ลูกได้หนึ่งล้าน แต่ประกันแบบนี้ลูกค้านิยมทำประมาณห้าปีหกปีหรือสิบปีเขาก็ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจในบ้านน่ะ รายได้เขาเสถียร เขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาทำเป็นแบบอื่นที่เน้นเน้นออมไปด้วยคุ้มครองไปด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งในระยะแรกที่ลูกค้าทำแบบนี้เป็นเป็นระยะที่ลูกค้ากังวลว่าเออถ้าเขาเป็นอะไรไปครอบครัวเขาจะเดือดร้อนเขาต้องการส่งเงินน้อยที่สุด ก็อาจจะส่งแค่ห้าปีแล้วก็เปลี่ยนแบบก็ได้ก็แล้วแต่ นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองทั้งสามแบบนะคะถ้าสงสัยยังไงนะก็ โทรมาหาภาคได้หรือว่าแชทกันมาได้นะคะเดี๋ยวถ้าแชทมาแล้วโทรมาแล้วภาคไม่ได้รับเดี๋ยวภาคจะโทรกลับอีกนะคะสงสัยอะไรก็สามารถตอบ แชทมาได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็หา สอนแบบสามแบบก็หายไปแล้วยี่สิบนาทีโชคดีนะคะทุกคนก็หวังว่าเดือนนี้นะคะจะทำเป้าหมายให้ทะลุเป้าทุกๆคนนะคะหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยไหว้ไม่สวยเลยไหว้ใหม่สวัสดีค่ะ <laughs>